พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง จงวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการพระคำนำชีวิตนะครับ วันนี้เราพบกันเป็นวันอาทิตย์ หวังว่าคุณผู้ฟังคงจะพร้อมในการที่จะไปร่วมสามัคคีธรรมรับพระพรแล้วก็แบ่งปันพระพรกับพี่น้องร่วมความเชื่อในครอบครัวคริสตจักรในชุมชนที่เราทั้งหลายผูกพันอยู่นะครับอย่าขาดการประชุมเหมือนที่บางคนเขาขาดอยู่นั้นเพราะว่าเราทั้งหลายจะไปนมัสการพระเจ้าจะไปแสวงหาการที่เราจะเสริมสร้างซึ่งกันและกันเพิ่มพูนความเชื่อซึ่งกันและกันนะครับเราจะเป็นผู้ให้พระพรกับพี่น้องที่มาร่วมนมัสการและในขณะเดียวกันพี่น้องที่มาก็จะเป็นพรเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายได้รับการเสริมสร้างแบ่งปันซึ่งกันและกันเหมือนในพระคำของพระเจ้าบอกว่าจงก่อร่างสร้างกันขึ้นเพื่อเราทั้งหลายจะเข้มแข็งแล้วก็จะเสริมสร้างหนุนเสริมซึ่งกันและกันตามกำลังตามความสามารถตามพระพรที่เราทั้งหลายได้รับเราจะทำสุดกำลังของเราหนุนใจคุณผู้ฟังครับวันนี้ไปนมัสการพระเจ้าที่โบสถ์ที่คริสตจักรเตรียมคำพยานชีวิตที่จะถวายขอบคุณพระเจ้า คำพยานสั้นๆของเราว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นพระเจ้าได้ช่วยอะไรเราเรามีประสบการณ์อะไรเราสัมผัสถึงความรักของพระเจ้าอย่างไรพระเจ้าอยู่ในสถานการณ์ต่างๆสถานการณ์ที่เรามองเห็นว่าเป็นพรสถานการณ์ที่นำความชื่นชมยินดีและแม้กระทั่งสถานการณ์ที่นำความทุกข์ใจสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญปัญหาอยู่นั้นเราสามารถที่จะเป็นพยานแบ่งปันให้กำลังใจกับพี่น้องที่มาร่วมนมัสการด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งคำพูดของเราสองสามคำประสบการณ์ชีวิตของเราที่มีกับพระเจ้าสองสามประโยคนะครับจะช่วยให้พี่น้องเหล่านั้นที่เขากำลังอาจจะเผชิญกับปัญหาแบบเดียวกับเราเขาได้รับกำลังใจแล้วก็ตาใจของเขาก็สว่างขึ้นตาใจของเขาก็เปิดออกและมองเห็นช่องทางที่พระเจ้าเตรียมไว้เพื่อเขาผ่านทางคำพยานชีวิตของเรานะครับ ดังนั้นจึงหนุนใจคุณผู้ฟังจริงๆครับถ้าเป็นไปได้วางภาระทุกอย่างเอาไว้เถอะนะครับไปเฝ้าพระเจ้าไปนมัสการพระเจ้าเพราะว่าถ้าเราจะมัวแต่มองถึงปัญหามองถึงภาระต่างๆไม่ว่าใครนะครับก็มีปัญหามีภาระเหมือนกันครับไม่มีใครที่จะไม่มีภาระไม่มีปัญหาแต่ว่าอย่างน้อยก็ขอให้เรารู้จักปล่อยวางละทิ้งปัญหาไว้สักครู่หนึ่งอย่างน้อยในวันอาทิตย์นะครับวางภาระที่แบกมาหนักอึ้งตลอดทั้งสัปดาห์ไว้ตรงนั้นก่อนไปรับการเสริมเรี่ยวแรงเสริมกำลังด้วยพระพรของพระเจ้าที่คริสตจักรนะครับแล้วค่อยกลับมาเผชิญกับปัญหาเหล่านั้นแน่นอนครับการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นแน่ๆพระเจ้าจะยกปัญหาเหล่านั้นพระเจ้าจะช่วยให้เรามีหูมีตาฝ่ายวิญญาณที่จะเห็นช่องทางที่จะแก้ไขปัญหาสู้กับภาระต่างๆนั้นได้วันนี้ไปนมัสการพระเจ้าอย่าขาดการนมัสการพระเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้ที่เราจะศึกษาด้วยกันวันอาทิตย์ก็จะเป็นพระธรรมสดุดีนะครับซึ่งวันนี้พระธรรมสดุดีที่ผมจะนำมาแบ่งปันกับคุณผู้ฟังนะครับก็อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่115ซึ่งผมจะอ่านในรูปของกลอน6ให้กับคุณผู้ฟังฟังนะครับเพื่อที่จะเสริมสร้างกำลังกายกำลังใจและเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณของเรานะครับซึ่งในพระคัมภีร์ฉบับประชานิยมได้ตั้งชื่อเรื่องพระธรรมของพระเจ้าบทนี้ว่าพระเจ้าเที่ยงแท้แต่องค์เดียว คุณผู้ฟังครับและผมจะขออ่านให้คุณผู้ฟังฟังในลักษณะของกลอน6จากพระธรรมสดุดีบทที่115มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ขอเทิดพระเกียรติภูมิ เจ้าฟ้าธาตรีเสวยสวรรค์ ด้วยว่าพระองค์ทรงทัน พระอื่นหมื่นพันมิปาน ทรงรักมั่นคงทรงสัตย์ เที่ยงแท้สารพัดสุดขาน จอมแห่งพระเจ้า จักรวาล ข้าขอนมัสการวันทา เหตุใด จึงคนส่วนใหญ่ ตั้งข้อสงสัยกังขา พระเจ้าที่ท่านบูชา อยู่ไหนเชิญว่ามาพลัน พระเจ้าของเรา นั้นไส พระองค์สถิตในสวรรค์ ทรงมีพระทัยเที่ยงทัน ทรงชีพนิรันดร์เสรี พระของพวกเขา ทั้งผอง ทำด้วยเงินทองผ่องสี สร้างขึ้นจากมือมนุษย์นี้ ดูเห็นเป็นที่ประหลาดใจ มีปากแต่ไร้วาจา แม้มีตาก็ บอดใส มีหูห่อนรู้ฟังอะไร มีจมูกมิได้กลิ่นเลย มือเท้าแข็งทื่อสารพัด ไม่รู้สัมผัสอยู่เฉย ไม่รู้พาทีใดเลย แม้เพียงแต่เอ่ยวจี ขอให้ผู้สร้างปฏิมา ทั้งผู้ศรัทธาเสื่อมสี เป็นเหมือนรูปปั้นเหล่านี้ โดยที่ไม่มีชีวัน ดูกรอิสราเอลผู้เป็นไทย จงไว้วางใจเชื่อมั่น ต่อองค์พระเจ้าเที่ยงทัน พระทรงป้องกันท่านมา สมณะพึงเอาใจใส่ ภักดีต่อไทยนาถา ด้วยทรงช่วยเหลือท่านมา พิทักษ์รักษาปวงชน ทุกคนพึงเอาใจใส่ ภักดีเทพไทยหมายผล พระเอื้ออำนวยช่วยตน บรรลุกุศลเนืองนัน พระเจ้าจักทรงอาทร และจะอวยพรสุขสันต์ ชุมชนอิสราเอลร่วมกัน สมณะทั้งขันธสีมา ผู้ที่ยำเกรงพระองค์ พระก็จะทรงรักษา เล็กใหญ่ มิได้ นำพา มีจนเมตตาเทียมกัน พระจะ ประทานบุตรหลาน ทวีด้วยวงวานแข็งขยัน สุขสมมโน รสพลัน เพราะเหตุยึดมั่นภักดี ขอพระผู้สร้างโลกสวรรค์ อวยพรทั่วกันทุกวิถี เมืองสวรรค์บรมสุขรุจี เป็นของภูมิมั่นคง แต่พระประทานแก่มนุษย์ สถานบริสุทธิ์พิศวง คนตายวายชีพดับลง หมดสิทธิ์ประสงค์ถวายพร แต่เราผู้มีชีวิต ดำรงในสิทธิสโมสร จะมันเข้าเฝ้า วิงวอน ทูลขอพระพรสดุดี ทั้งใน บัดนี้ตลอดไป ศรัทธาเลื่อมใส ทรงศรี สรรเสริญพระเจ้าของเรานี้ จนกว่าชีวี วายปราณ คุณผู้ฟังครับนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านพระคัมภีร์เดิมนั้นได้บอกว่าพระธรรมสดุดีบทที่115นี้ได้เขียนขึ้นในช่วงเวลาที่คนอิสราเอลถูกเนรเทศไปในประเทศบาบิโลนนะครับซึ่งเมื่อเขาต้องเป็นผู้ที่อยู่อาศัยในอาณาจักรที่เต็มไปด้วยเทพเจ้าต่างๆพวกเขาต้องได้พบได้เห็นทุกวันทั้งศาลเจ้าแท่นบูชารูปปั้นและรูปภาพต่างๆที่สร้างขึ้นด้วยมือมนุษย์ ซึ่งภาพเหล่านี้เคยเป็นภาพแปลกๆเคยเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนแต่ว่าผู้ประพันธ์พระธรรมสดุดีได้กล่าวว่าเทพเจ้าเหล่านี้สร้างขึ้นด้วยมือของมนุษย์และถูกควบคุมโดยผู้สร้างของมัน ดังนั้นเนื้อหาเป้าหมายหลักของพระธรรมสดุดีในตอนนี้ก็เพื่อที่จะเรียกร้องให้คนอิสราเอลนั้นได้มีความเชื่อมั่นคงในพระเจ้าผู้ทรงอยู่เหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมดนะครับ คุณผู้ฟังครับพระธรรมสดุดีตอนนี้จุดสำคัญอยู่ตรงที่พระเจ้าเป็นที่รู้จักในพระนามตามพระสัญญาของพระองค์ที่เรียกว่าเราเป็นผู้ซึ่งเราเป็น นั่นคือพระยาเวห์องค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งทรงเป็นและทรงอยู่ นี่คือชื่อเรียกพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงเปิดเผยต่อโมเสสในพระธรรมอพยพนะครับ ซึ่งพระองค์จะไม่สามารถถูกจำกัดหรือถูกกำหนดขอบเขตด้วยภาษาหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าพระองค์ไม่ได้ทรงถูกสร้างขึ้นมา พระองค์มีความพอเพียงในพระองค์มีอธิปไตยมีอิสระที่จะกระทำตามที่พระองค์ทรงพอพระทัย อย่างไรก็ตามนะครับพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ไม่ได้เป็นการสรรเสริญยกย่องเทพที่ไม่รู้จักและไม่รู้สึกตัวนะครับ เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าเท่านั้นทรงสมควรกับความไว้วางใจ เพราะพระองค์ทรงรักทรงห่วงใยประชากรของพระองค์แม้พวกเขาจะถูกเนรเทศไปไกล แต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความสัมพันธ์ของพันธสัญญาที่คู่ควรกับคำสรรเสริญที่เราจะถวายแด่พระองค์ตลอดไปนะครับ คุณผู้ฟังครับจึงอยากจะหนุนใจเราทั้งหลายด้วยพระคำของพระเจ้าไม่ว่าเราจะพบจะเจอสิ่งใดอย่าท้อแท้อย่าหวั่นไหวอย่ากลัวอย่าวิตกเพราะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งพระสัญญาและพระเจ้าทรงพระชนอยู่พระองค์ทรงเป็นอยู่และพระองค์ทรงอยู่กับเราทั้งหลายที่นั่นเสมอพร้อมที่จะช่วยเราดังนั้นให้เราสรรเสริญพระเจ้าแม้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนมัสการถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับเหมือนวันนี้เป็นวันอาทิตย์หนุนใจคุณผู้ฟังนะครับที่จะไปถวายสรรเสริญถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการนมัสการด้วยการปรนนิบัติรับใช้ในคริสตจักรที่ท่านมีส่วนและรับผิดชอบอยู่ที่นั่นครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
หมดบริเวณห้องหัวใจ ยอมให้พระคริสต์ทรงครอบครองหรือเปล่า อาณาจักรดวงใจ ของเราทาไว้สิ้นหรือเปล่า ขอครวญใคร โอวันคริสต์มาสเวียนผัน มา อย่ามัวพะวงลงเตรียมการงานใหญ่ ควรเที่ยวมานพรางหรือไทยเปิดรับพระผู้ไทย เสด็จเข้ามารางยาดวงใจ ในสวงเราท่าน มีพระกุมารเป็นเจ้าชีวา หรือมีตนเองเกียรติและเงินตรา ทรัพย์สินมีค่ามาอยู่เหนือพระองค์ โปรดเผยทวารห้องชั้น ใน บัลลังก์หรือไทยนั้นคุณค่าสูงส่ง จงถ่อมใจเชิญพระองค์ประทับและธำรง สถิตทรงนำรางยาดวงใจ ในสวงเราท่าน มีพระกุมารเป็นเจ้าชีวา หรือมีตนเองเกียรติและเงินตรา ทรัพย์สินมีค่ามาอยู่เหนือพระองค์ โปรดเผยทวารห้องชั้น ใน บัลลังก์หรือไทยนั้นคุณค่าสูงส่ง จงถ่อมใจเชิญพระองค์ประทับและธำรง สถิตทรงนำประทับและธำรง สถิตทรงนำประทับและธำรง สถิตทรงนำ